สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกันอีกหนึ่ง EP นะ EP นี้เป็น EP ที่ 100 แล้วสำหรับร้านนัทพระเครื่องนะคะพี่ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของพี่ๆนะ มาชมองค์แรกกันก่อนเลยจ้ะพี่จ๋านี่องค์แรกนะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะ พี่หลวงพ่อกวยเนื้อรมดำนะคะ พี่ค่ะองค์นี้นะสวยงามมากเช่นกันค่ะพี่ค่ะนี่จ้าในดวงตาหลวงพ่อมีแววตานะคะพี่ค่ะด้านข้างนะคะ พี่ด้านข้างนะพระเป็นพระผิวหิ้งนะคะพี่ค่ะได้มาแบบนี้เลยจ้ะเดิมๆแบบนี้เลยค่ะหลวงพ่อกวยนะคะ พี่จังหวัดชัยนาทนะค่ะพี่เนื้อรมดำนะคะ พิมพ์ขาโต๊ะนะคะ พี่นี่ค่ะสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ค่ะ1,800 บาทค่ะค่าจัดส่งที่100เป็น 1,900 เดี๋ยวแม่ค้าวัดขนาดให้พี่ก่อนนะ เพื่อความชัดเจนจ้ะพี่ชมที่องค์หลวงพ่อนะ ขนาดหน้าตักนะอยู่ที่5นิ้วนะคะ พี่ขา5นิ้ว5นิ้วนะคะ พี่ความสูงขององค์หลวงพ่อนะ ขออนุญาตจับขึ้นมา องค์พระขึ้นมานะคะ พี่ขานี่ค่ะ อยู่ที่7นิ้วนะคะ พี่ขา7นิ้วโดยประมาณเดี๋ยวแม่ค้าให้พี่ชมใกล้ๆนะ ชมรอบๆองค์พระนะคะ ค่ะด้านข้างนะคะด้านข้างข้างด้านหลังนะคะ พี่ขาใต้ฐานองค์พระจะเป็นแบบนี้ เป็นยันสีทองนะคะ พี่ขานี่ค่ะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะ พี่ 1,800 นะคะ พี่ค่าจัดส่งที่100 บาทเป็น 1,900 ค่ะ ต่อไปนะคะ พี่เป็นพระพรหมค่ะ พระพรหมนะคะ พี่ไม่ทราบที่เลยนะคะ พี่มีไม้เท้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะถอดไม่ได้นะคะ พี่ไม่ทราบที่นะคะ พระพรหมองค์นี้นะคะ พี่เดี๋ยวแม่ค้าให้ชมใกล้ๆนะคะ พี่นี่ค่ะ ได้มาแบบนี้นะคะ พี่เดิมๆแบบนี้นะคะ พี่ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้จ้าไม่มีอะไรอยู่ใต้ฐานนะคะ พี่ขาเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าจ้ะพระพรหมนะคะ พี่สำหรับพระพรหมองค์นี้นะคะ พี่ไฟชัดไหมเอ่ยไฟชัดไหมคะพี่ขากล้องชัดไหมไฟชัดไหมจ้ะนี่นะจ๊ะพี่จ๋าสำหรับพระพรหมองค์นี้นะคะพี่ค่ะ 1,500 บาทนะคะ พี่องค์ไม่ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าวัดให้นะคะ พี่ขาค่ะขนาดนะคะอยู่ที่ฝ่านิ้วแป๊บนึงนะคะย่อลงมาก่อนพี่จะเห็นความชัดเจนขนาดอยู่ที่ฝ่านิ้วนะคะ พี่ส่วนสูงขององค์หลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อพรหมนะคะ อยู่ที่6นิ้วนะคะ โดยประมาณนะคะ พี่รอบๆองค์พระจะเป็นแบบนี้เลยจ้าชัดเจนไหมจ้าพี่นี่ชัดเจนไหมนี่จ้ะนี่จ้าพี่จ๋าเดี๋ยวให้ดูข้างใต้ฐานองค์พระชัดๆค่ะซูมนะคะซูมเข้าไปเห็นชัดๆจ้ะเนื้อแบบนี้เลยค่ะ เนื้อรมดำนะคะ มีจานรอบๆองค์พระเลยนะจ๊ะพี่จ้าสำหรับพระพรหมนะคะ พี่ 1,500 ค่าจัดส่งที่50 บาทนะคะ องค์เล็กนะจ้ะต่อไปนะคะ พี่มาชมสมเด็จองค์ที่1กันก่อนค่ะ เป็นวัดระฆังนะคะ พี่ใส่ถุงมาแบบนี้นะคะ กลัวหน้าพระจะชำรุดนะคะ พี่ด้านข้างนะ ด้านหลังนะคะ EP ที่100นะคะพี่ จำ EP ให้แม่ค้าด้วยค่ะ300จ้ะพี่จ๋า300องค์แรกนะคะวัดระฆังองค์ที่1แป๊บนึงนะคะพี่จ้าพี่จดก่อนเห็นไหมคะลืมองค์ที่1นะคะวัดระฆังนะเพราะว่าตอนนี้นะคะพี่สมเด็จของทางร้านขายดีมากเลยจ้ะองค์ที่2นะจ๊ะพี่จ๋าองค์ที่2นะนี่พระโปรโมชั่นนะฝากโปรโมชั่นของเราด้วยนี่เป็นปกโพนะคะพี่ค่ะด้านข้างนะด้านข้างฝากโปรโมชั่นร้านนั้นหน่อยนะคะพี่องค์ละ300คู่ละ500องค์ละ600คู่ละ1000นะคะพี่ค่ะค่ะนี่นะคะองค์ที่2นะคะมีพระของแถมทุก EP นะคะเดี๋ยวแม่ค้าแจ้งตอนท้ายคลิปนะคะพี่ค่ะค่ะพี่องค์ที่2นะคะค่ะต่อไปนะคะพี่ขานี่ค่ะชมวัดเกตค่ะวัดเกตองค์ที่1นะของ EP นี้นะ EP ที่100นะคะพี่ด้านข้างนะนี่ค่ะพี่ขานี่ค่ะนี่ค่ะนะคะพี่ค่ะ300เช่นกันนะจ๊ะพี่จ้ะแม่ค้านะต้องใส่ถุงไว้อย่างดีค่ะพี่กลัวว่าหน้าพระจะชำรุดมีริ้วรอยนะคะพี่ค่ะวัดเกตองค์ที่1นะต่อไปนะคะพี่วัดระฆังองค์ที่3นะจ๊ะพี่จ๋าวัดระฆังองค์ที่3แป๊บนึงนะจ๊ะพี่จ๋าทำคนเดียวก็จะแบบนี้ยุ่งๆหน่อยจ้ะองค์ที่3นะคะพี่ค่ะด้านหลังด้านข้างนะจ้ะต้องขอบคุณพี่ๆนะคะที่ช่วย support ทางร้านอุดหนุนกับสินค้าทางร้านนะคะแม่ค้าขอกราบขอบคุณค่ะค่ะพี่ค่ะ300ค่ะวัดระฆังองค์ที่3นะคะพี่องค์ที่3เดี๋ยวแม่ค้าใส่ถุงมาเลยเดี๋ยวพระจะชำรุดนะคะพี่จ้าองค์ที่3นะ EP ที่100แล้วนะคะพี่เราเดินทางมาทีนี้100จริงๆละไม่งั้นนะแม่ค้าพูดผิดตลอดเลยนะแต่ที่ลืมพี่จ๋าขอโทษนะคะจากองค์ที่3วัดระฆังองค์ที่3ค่ะต่อไปนะคะพี่ชมหลวงปู่ทิมองค์แรกกันก่อนเลยองค์ที่1นะคะพี่เป็นหน้าทองแบบนี้จ้าจ้ะพี่300เท่านั้นนะจ๊ะพี่องค์ที่1 300จ้ะองค์ที่2นะคะพี่หลวงปู่ทิมเช่นกันค่ะเขียวก้นคกหรือผงพายกุมาร300จ้ะพี่ค่ะองค์ที่3นะคะพี่ค่ะนี่จ้าเป็นอย่างนี้จ้ะข้างหลังเป็นปิดตา300จ้ะพี่จ๋าต่อไปนะคะชมเลยค่ะหลวงปู่โต้ค่ะค่ะพี่นี่300จ้ะพี่300จ้ะต่อไปนะคะปิดตาหลวงปู่โตจัมโบ้จ้ะ300เท่านั้นจ้ะพี่จ๋า300จ้าจ้ะสวยๆเลยจ้ะต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกลวยนะเลี่ยมเปิดหน้าแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะเหรียญนโมตาบอดนะคะพี่300จ้ะ300 EP นี้300เท่านั้นโปรโมชั่นไปเลยจ้ะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ตัดปีกไม่หมดนะคะพี่นี่โปรโมชั่นนะคะพี่300ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะมีจานนะจ๊ะพี่ในจานนะ300จ้าหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ต่อไปนะคะเป็นปิดตาค่ะปิดตาแบบนี้จ้ะพี่จ๋าปิดตาสองหน้านะคะพี่300จ้ะพี่300ค่ะต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้าเรียกอะไรเอ่ยเม็ดแตงหลวงปู่ทวดจ้ะพี่300จ้ะพี่จ๋า300 ต่อไปนะคะพี่เป็นเหรียญนั่งพานนะคะหลวงปู่ทิมนะคะพี่นี่อย่างนี้จ้ะพี่300เช่นกันค่ะ EP ที่100นะคะพี่ขาต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินจ้ะพี่หลวงพ่อเงินเลี่ยมเดิมๆแบบนี้นะคะพี่300เช่นกันจ้า300นะจ๊ะพี่จ๋า ต่อไปนะคะพี่เป็นพระกิ่งหล่อตันนะคะพี่แม่ค้าเขย่าดูแล้วไม่มีเสียงกิ่งนะคะหล่อตันนะใต้ฐานองค์พระเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋า300บาทจ้าจ้ะพี่ ต่อไปนะคะพี่นี่จ้าเป็นหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ผงน้ำมันอะลงทองมาอย่างนี้จ้ะพี่300จ้ะพี่จ๋า300ต่อไป อ่ะพระโปรโมชั่นจ้ะพี่จ๋านี่องค์นี้นะจ๊ะ300เช่นกันจ้าพี่300เช่นกันนะคะไม่ทราบที่ค่ะ300 EP ที่100แล้วนะคะพี่ค่ะ EP ที่100ค่ะพี่ค่ะพระโปรโมชั่นยังเหลืออีกองค์นึงค่ะพี่ขานี่จ้ะ เป็นพระปิดตาฝ่ายใต้นะคะพี่300 บาทจ้ะ300 บาทจ้ะ จ้ะพี่จ๋าพระโปรโมชั่นนะคะหมดลงแล้วนะคะพี่ต่อไปมาชมพระมีราคากันหน่อยเริ่มที่นี่เลยจ้าหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่หลวงพ่อกลวยนะจ้ะพี่จ๋าข้างหลังเป็นพระแม่ธรณีอย่างนี้นะจ๊ะพี่600 บาทจ้า600 บาทจับคู่ได้จ้ะพี่องค์ละ600คู่ละ500เอ้ยคู่ละ1,000จ้ะ ต่อไปนะคะพี่หานี่จ้ะ เป็นเหรียญนี้จ้ะ600เช่นกันจ้ะพี่จ๋า600จับคู่ได้นะจ๊ะพี่หลวงพ่อจง600เหรียญหลวงพ่อจง ต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้า หลวงปู่ดูจ้ะพี่จ๋าเฟสวันหลวงปู่ดูจ้ะ600จ้ะพี่600จับคู่ได้นะจ๊ะพี่ค่ะพี่ ต่อไปนะคะพี่เป็นนี่จ้า ไม่ทราบที่นี่จ้ะเหรียญนี้จ้ะ จ้ะพี่600เช่นกันจ้ะพี่600อัลปาก้าจ้ะจับคู่ได้จ้ะ คู่ได้จ้ะ600ต่อไปนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ เงินกรอบๆแบบนี้จ้ะพี่600นะคะพี่พิมพ์ที่ตาหน้าเก่ามากเลยใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่600จับคู่ได้เช่นกันนะคะพี่ขา ค่ะต่อไปนะคะพี่ นี่จ้ะเป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยจ้ะพี่จ๋า EP ที่100นะจับคู่ได้เช่นกันจ้ะ600จ้ะพี่จ๋า600จ้ะ ต่อไปนะคะพี่เป็น พ่อทาค่ะพี่ค่ะ มีจานมาแบบนี้เนื้อเมกะพัดนะจ๊ะเมกะพัดเมกะสิทธิ์เนี่ยจ้ะ600จับคู่ได้จ้ะพี่600 บาทจ้ะ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดนะนี่ พุทธฟ้อนนะจ๊ะพี่600จ้ะพี่600จ้ะพี่600ต่อไปเป็นพระสมเด็จจ้ะพี่มัดเชือกมาแบบนี้เลยถักลวดมาแบบนี้ก็กอดเดิมๆอย่างนี้เลยเรียบวินเทจนะจ๊ะพี่เรียบน้ำตาลนะ600จ้ะพี่ ต่อไปนะคะพี่หานี่ค่ะเป็นฤาษีนะคะองค์เล็กนะพ่อแก่นะองค์เล็กนะเศียรพ่อแก่นะ600จ้ะพี่600 บาทจ้า ต่อไปนะคะพี่หา เป็นนี่ค่ะ หลวงพ่อไปจ้ะพี่ หลวงพ่อไปนะคะใส่ตลับมาเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่700จ้ะพี่จ๋า700จ้ะหลวงพ่อไป700นะต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ใส่ตลับมาแบบนี้เลยจ้าพี่ตลับมาแบบนี้จ้าพี่จ๋าเดิมๆอุ๊ยขออภัยค่ะเลอะหมึกปากกาต้องขออภัยนะคะพี่เมื่อกี้แม่ค้าตั้งปากกาไม่ได้มองเลยเดี๋ยวเช็ดให้จ้ะพี่จ๋าเดี๋ยวนัดเช็ดให้นะจ๊ะ เช็ดออกก่อนแป๊บนึงนะคะพี่ ตั้งหมึกปากกาไม่ได้ดูอ่ะพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวนัดเช็ดให้ ขออภัยจ้ะพี่พระสมเด็จนะนี่จ้ะติดหมึกหน่อยนึงเช็ดไม่ออกเลยเดี๋ยวถ้าเกิดใครชอบไปแม่ค้าจะเช็ดให้ขออภัยจริงๆจ้ะพี่700จ้ะจ้ะพี่จ๋า ต่อไปนะคะพี่ชมนี่เลยนี่ชิ้นนี้สวยมากมีตะกรุดด้วยนี่ หลวงพ่อน้อยนะคะพี่มีตะกรุดนะ1ดอกนะ นี่จ้ะ900บาทจ้ะองค์นี้900บาทนะจ๊ะพี่มีตะกรุด1ดอกนะจ๊ะแบบนี้900บาทจ้ะพี่จ๋า จ้าต่อไปค่ะพี่หลวงพ่อปานจ้าหลวงพ่อปานเขี้ยวเสือใหญ่ๆแบบนี้จ้ะพี่มีจานมาเรียบร้อยขึ้นคอได้เลยนะคะพี่900บาทจ้ะพี่900บาทจ้ะ ต่อไปนะคะพี่ขานี่ค่ะ ได้มาเก็บอย่างดีเลยกลัวหน้าพระชำรุดจ้ะพี่พระมีราคา งาแกะหลวงพ่อเดิงสิงสามขวัญค่ะสิงสามขวัญงาแกะเก่าๆอย่างนี้ ด้านฐานมีใจชายจีวรแบบนี้เป็นงานะคะพี่ 1,200 ค่ะพี่ขา 1,200 จ้ะต่อไปนะคะพี่ค่ะ เหลือนี่จ้ะพี่ ตะกรุด ไม่ทราบที่จ้ะ อย่างนี้จ้ะพี่ตะกรุดไม่ทราบที่น่ารักเดิมๆอย่างนี้จ้ะพี่ 1,000 บาทจ้ะ ค่ะพี่ค่ะต่อไปนะคะพี่ได้มาแบบนี้เลยยกชุดแบบนี้เลยเป็นถุงแบบนี้เลย นี่ได้มาแบบนี้เลยค่ะหลวงพ่อทาบนะคะพี่ นี่หลวงพ่อทาบนะได้มาแบบนี้ ค่ะพี่ EP นี้ EP ที่100แล้วพี่ท่านใดรับนะ900เท่านั้นเก่าๆขนาดนี้เลยจ้ะพี่หลวงพ่อทาบนะด้านท้ายเป็นแบบนี้ใต้ฐานเป็นแบบนี้ด้านหลังขออภัยจะด้านหลังพูดผิดละนี่จ้ะ900จ้ะได้มาเดิมๆแบบนี้นะคะพี่900เท่านั้นจ้าพี่จ๋าสำหรับ EP นี้นะคะ EP ที่100มาสั้นไปหน่อยนะคะพอดีแม่ค้า ไม่ค่อยสบายค่ะพี่ค่ะ100 EP ที่100แล้วนะคะพี่ เดี๋ยวเมื่อกี้พระสมเด็จอยู่ตรงไหนนะจะเช็ดให้พี่ๆนะ เช็ดให้ออกเผื่อพี่ท่านใดเช่าไปจะว่าไม่สวย ค่ะพี่ค่ะนี่พระสมเด็จ ทำอะไรไม่ระวังค่ะขออภัยจ้ะพี่จ้ะพี่ นะจ๊ะพี่จ๋า700นะพระสมเด็จองค์นี้นะต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะค่ะพี่ขานี่ค่ะยังเหลือพระปิดตาจ้ะพี่พระปิดตาสายใต้นะนี่จ้ะ 600เช่นกันค่ะโปรโมชั่นนะคะจับคู่นะคะพี่หาแจ้งโปรโมชั่นทางร้านหน่อยโปรโมชั่นนะคะพี่ซื้อพระจับคู่นะซื้อพระจับคู่นะคะองค์ละ600คู่ละ 1,000 มีของแถมทุกรายการนะคะพี่มีพระของขวัญให้นะจ๊ะพี่จ๋ามีพระของขวัญให้เหมือนพี่ท่านใดปิดพระองค์ละ300นะคะในโปรโมชั่นของแม่ค้านะคะองค์ละ300นะคะพี่ขาองค์ละ300องค์ละ300คู่ละ500 4องค์ 1,000 ก็มีพระของขวัญแถมให้เช่นกันนะคะสำหรับ EP นี้นะแม่ค้าขออนุญาตสุ่มเอานะคะพี่ว่าพี่จะได้พระเลขพระอะไรนะคะพี่ต้องขออนุญาตสุ่มเนาะเพราะ EP นี้แม่ค้าลงคลิปไปก่อนล่วงหน้าค่ะส่วนตัวอยู่กรุงเทพแล้วนะคะพี่ก็เลยต้องสุ่มเอานะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดปิดนะแม่ค้าจะสุ่มเลือกให้แต่ถ้าเกิดพี่ท่านใดมีไลน์ของแม่ค้านะคะจะให้เลือกผ่านทางไลน์นะคะต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะพี่ขาค่ะสำหรับ EP นี้ EP ที่100นะคะฝากช่องทางติดต่อแม่ค้านะคะพี่ท่านใดทักไลน์มานะคะหรือว่าทักข้อความมาต้องรอสักครู่นะคะพี่ขอให้แม่ค้าไลน์ก่อนนะคะ 0626172609 นี่ค่ะตามนี้นะคะสแกน QR code ได้เลยจ้ะพี่จ๋า98ร้านนัดพระเครื่องยินดีรับใช้และให้บริการนะคะพี่สำหรับ EP นี้ EP ที่100กราบสวัสดีขอบคุณพระพี่ค่ะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ